ค่ะวันนี้นะคะเราจะมา นำเสนอคลิปการสมัคร Hotmail กันนะคะ Hotmail เราสมัครยากนิดนึงนะคะลองมาดูกันตรงนี้ ถ้าเราไปอย่างนี้หน้าแรกของเข้ามาใน Hotmail เลย แล้วก็กดตรงนี้นะคะ การสมัครนี่ค่ะ คลิกเข้าไปค่ะ รอสักครู่นะคะ ก็จะเห็นเป็นอย่างนี้นะคะ ชื่อนะคะ ก็ใส่ชื่อตัวเองไป ก็ขอเขียนเป็นว่า ชื่อ ของฉัน เอาเป็นนะคะ ชื่อแม่แล้วกันนะคะ นะ วันนะคะนามสกุล นะคะ นะคะ แล้วก็เอาวันที่เลยค่ะ ค่ะ นะคะ แล้วก็ชื่อบัญชีนะคะ วิธีใส่ชื่อบัญชีนะคะ แล้วก็สมมติชื่อเรานะคะ ชื่อแม่นะคะ เอาเป็น PHOD นะคะขอโทษนะคะ ไม่ลืมเลือกเพศนะคะ นะคะเราเอา PHOD นะคะแล้วเราก็ต้องใส่เลขเอาเป็น1999นะคะ แล้วต้องใส่ด้วยนะคะ คือจุดขีดแล้วก็อันนี้นะคะ หนึ่งตัว แพทนะคะ แล้วก็ใส่ ตรงไปเลยค่ะ โทษนะคะ นะคะ ขอโทษนะคะ ก็ใส่อย่างนี้ไปแค่นี้แล้วเราก็เลือกนะคะเราจะเอาอะไร ส่วนมากนะคะต้องใช้ .com นะคะ แล้วก็สร้างรหัสผ่านนะคะ จะต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กนะคะ แล้วก็มีเลขด้วย อย่างน้อยต้อง8ตัวค่ะเอาเป็น ขอโทษนะคะ ฉันก็เอาเป็นนะคะ H ตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ APPY 1.00 นะคะ แบบนี้ก็จะเป็น9ตัวพอเอ้ย8ตัวพอดีนะคะ แล้วก็จะมีอักษรพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็ก แล้วก็ ตัวพิเศษสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็ตัวเลขพอดีเลยนะคะ ต่อไปรหัสผ่านอีกครั้งนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้ถือว่าได้แล้วนะคะ H A P P Y 1.00 นะคะ ต่อมา อันนี้เขาใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเรานะคะ เอาไป ขอโทษนะคะ แล้วก็อีเมลและสำรองอันนี้เอาเป็นอะไรก็ได้นะคะ มั่วๆไปก่อนนะคะ นะคะ แล้วก็ จุดขีดอย่าลืมตรงนี้นะคะ แล้วก็นะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็เขียนอีเมลเด็ดสำรองเสร็จแล้วนะคะ ภาษาไทยนะคะ แล้วก็รหัสไปรษณีย์นะคะ แล้วก็อันนี้ก็กรอกให้เรามาจะบางทีอาจจะกรอกผิดก็ได้นะคะ H เราต้องทำกรอกให้ถูกนะคะ แต่จะเป็นตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็ได้นะคะ แต่ต้องเขียนแบบเขาให้ถูกต้องนะคะ ตอนนี้ได้พิมพ์เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ เราก็กดยอมรับตรงนี้ค่ะ รหัสแบบนี้ไม่ตรงกันนะคะ แล้วก็เอาใหม่นะคะ ไม่อาจจะมีก็อยู่ภาคเขาก็จะบอกเรานะคะ ว่าตรงไหนผิดตรงไหน ถ้าถูกแล้วก็จะไม่มีสีแดงขึ้นนะคะใหม่นะคะ H A P P Y 1.00 นะคะ H A P P Y 1.00 ต่อมานะคะเราก็ต้อง กดยอมรับอีกทีหนึ่งนะคะ ไม่ตรงกันอีกแล้วนะคะทำยังไงให้มันตรงกันดีคะ H แล้ว H เอา H ไปก่อนนะคะกด H ผิดแล้วก็ P P Y 1.00 แล้วก็ A P P Y 1.00 จริงด้วยค่ะ มันเกินนะคะ H ลืม A ไป มีตรงกันค่ะ เอาใหม่นะคะ ขอทำสักครู่เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กดยอมรับอีกทีหนึ่งนะคะ ไม่ตรงกันนะคะ เอาใหม่นะคะ K K K W ตอนนี้ก็เขียนเสร็จแล้วนะคะ กำลังดำเนินการแล้วค่ะ รอสักครู่นะคะ มาแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะมานะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มันก็คือแบบนี้ถือว่าได้แล้วนะคะ แล้วก็กดไปที่อันนี้เลยค่ะ ไปที่ชื่อของเรานะคะ ไปเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้มีถือว่าเป็นนี้ถือได้แล้วเราก็ดำเนินการต่อใน Hotmail ค่ะ มันก็จะได้เป็นอย่างนี้ แบบนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ไปดูกล่องขาเข้ากันก่อนนะคะ นี่ก็เป็นทีมงานของ Hotmail นะคะ เขาก็ส่งมาให้ดูนะคะ เราเข้าไปดูกันเลยนะคะ พอเราออกไป ถ้าเราอยากจะลบทั้งสมมติมีเยอะนะคะ แล้วก็กดตรงทั้งหมด แล้วก็กด delete ออกไปแค่นั้นก็เสร็จแล้วค่ะ มันก็จะมีเขียนว่า ว้าว คุณมีกล่องขาเข้าที่สะอาดหมดจด คุณกรุณา คุณทราบหรือไม่ว่าคุณสามารถรับข้อความจากบัญชีอีเมลอื่นๆได้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ กลับไปนะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าเราต้องการใส่รูปแล้วก็คลิกที่เปลี่ยนรูป คลิกที่ภาพแล้วก็เปลี่ยนรูปภาพนะคะ แบบนี้ถือแบบนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าแบบนี้ไม่ได้แล้วก็คลิกไปก่อนนะคะ แล้วก็คลิกตรงนี้ไป ถ้าเราเป็นแบบนั้นแล้วเราก็กดตรงนี้ก็กดที่รูปภาพอีกที แล้วก็เอาภาพมาเลยค่ะ เปิดดู แบบนี้นะคะ ดูภาพยังไงหนอ เดี๋ยวนะคะ เราก็จะขึ้นแบบนี้แล้ว เอาใหม่นะคะ ให้ดูอีกที ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็กดตรงนี้เลยนะคะ สักครู่นะคะ ก็หา พอเราเลือกเสร็จแล้วนะคะ ก็กด Open นะคะ แล้วก็มันก็กำลังโหลดมานะคะ ก็ได้เป็นรูปกระต่ายน้อยของเราแล้ว ก็กดบันทึกค่ะ แค่นั้นแล้วเราก็กลับไปเหมือนเดิมนะคะ ก็กลับไป คลิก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 ไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะ แล้วก็พอเราเข้ามาแล้วก็จะเป็นเชื่อมต่อ Facebook เลยค่ะ แล้วก็กดตรงนี้ ก็ถือว่าเราทำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราจะกดดูแฟ้มประวัตินะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็กลับไป ได้เลยนะคะ กลับไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเราบันทึกแล้วนะคะ แล้วก็กลับไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะมาของเรานะคะ แล้วก็เห็นได้รูปแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าเราเชื่อมต่อบริการนะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ เชื่อมต่อกับ Facebook นะคะกดไป รอสักครู่เชื่อมต่อไปยัง Facebook นะคะ ตอนนี้มีปัญหา แต่ถ้าคนเข้าไปก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ แต่นี้ก็เชื่อมต่อได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ เชื่อมต่อได้แล้วนะคะ และเราก็สามารถคุยกับเพื่อนทาง Facebook ได้ด้วยนะคะ ตอนนี้ไม่มีเพื่อนออนไลน์ค่ะ โอเค แล้วเราก็เปลี่ยนอันนี้ได้หมดเลยนะคะ นี่สมมติเราอยากได้แบบนี้ แบบนี้ แบบไหนก็ได้นะคะ ไม่แบบนี้นะคะ แบบนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะคะ เอาวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ